เป็นประเด็นร้อนจริงๆค่ะสำหรับการเลื่อนยศของนักร้องลูกทุ่งหญิง แคท อาทิติยา ที่ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีไต่เต้าจากยศสิบตำรวจตรีหญิงสู่ร้อยตำรวจเอกหญิง ทั้งนี้ในขณะที่หลายคนสงสัยว่าเจ้าตัวทำได้อย่างไรในเวลาที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนั้น จะมีใครรู้หรือเปล่าคะว่าในโลกของภาพยนตร์ตัวละครอย่าง พีท มาเวอริค มิทเชล ที่แสดงโดย ทอม ครูซ ใน Top Gun กลับต้องใช้เวลาในการเลื่อนยศจากเรือเอกเป็นนาวาเอกถึง สามสิบหก ปีเต็ม ทั้งที่เจ้าตัวนั้นได้สร้างวีรกรรมไว้ทั้งยิงเครื่องบินข้าศึกตกสามลำ แถมยังได้รับเหรียญกล้าหาญต่างๆอีกตั้งหลายเหรียญ
This is your captain speaking.
อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แกไม่ได้เลื่อนยศสักทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับการไร้เส้นไร้สายอะไรหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะตัวแกเองนั่นแหละที่ไม่ยอมรับตำแหน่งเอง
Of Admiral Kazansky, A K A Iceman.
ส่วนสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าตัวนั้นต้องการขับเครื่องบินมากกว่าที่จะไปทำงานอย่างอื่น เนื่องจากแกนั้นรักการบินมากเหมือนกับที่เจ้าตัวเคยบอกกับนายพลเคนช่วงต้นของหนังว่า เพราะท้องฟ้าคือที่ของผม
Good morning, aviator.
ทั้งนี้หากมาวริกเองยอมถูกเลื่อนยศตามข้อกำหนดของกองทัพปัจจุบันก็น่าจะเกษียณตัวเองด้วยยศระดับนายพลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ